ครับผมมาที่ข่าวสุดท้ายนะจะพาไปดูสงครามน้ำลายระหว่างแฟนคลับของหวังอี้ป๋อและก็จ้าวลี่อิงนะไปดูว่าสาเหตุเกิดมาจากอะไรและจบลงอย่างไรครับ กลายเป็นกรณีความขัดแย้งที่บานปลายจนส่งผลให้ทางการเนี่ยได้สั่งปิดช่องทางโซเชียลของต้นสังกัดของจ้าวลี่อิงนางเอกจีนคนดังเจ้าของสมญาราชินีราชินีหมื่นล้านวิวกันไปเลยทีเดียวครับซึ่งต้นสายปลายเหตุนั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจากข่าวลือที่ว่าจ้าวลี่อิงและก็หวังอี้ป๋อพระเอกรุ่นน้องที่เพิ่งจะร่วมงานกันในซีรีส์นางโจรหรือว่า Legend of Fei เตรียมได้สวมบทพระนางคู่กันอีกครั้งในซีรีส์ใหม่ครับจากตรงนี้ครับแฟนคลับฝั่งนางเอกสาวไม่พอใจแต่เลือกจะแสดงออกถึงความไม่พอใจในทางที่ไม่ถูกต้องด้วยการโพสต์ในเชิงให้ร้ายหมิ่นประมาทกับทางหวังอี้ป๋อโดยทำนองที่ว่าไม่อยากให้พระเอกดาวรุ่งหิวแสงที่ชื่นชอบความเร็วแต่ไม่ขอระบุชื่อคนนี้กลับมาร่วมงานกับนางเอกขวัญใจของตัวเองอีกจากตรงนี้ครับแฟนคลับฝั่งของหวังอี้ป๋อก็ไม่พอใจเกิดเป็นสงครามน้ำลายทางออนไลน์ตอบโต้กันไปกันมาจนบานปลายครับจนทำให้ที่สุดเนี่ยทางการก็เรียกว่าได้สั่งปิดช่องทางโซเชียลของต้นสังกัดเจ้าลี่อิงเป็นการชั่วคราวฐานล้มเหลวในการดูแลจัดการและควบคุมพฤติกรรมของบรรดาแฟนคลับให้อยู่ในกรอบที่เหมาะสมเพราะข่าวลือเรื่องที่เจ้าลี่อิงกับหวังอี้ป๋อจะได้กลับมาร่วมงานกันยังไม่มีการยืนยันครับและต่อมาก็ถูกปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงไปแล้วแต่กลับปล่อยให้แฟนคลับของทางเจ้าลี่อิงบางส่วนเนี่ยก่อสงครามออนไลน์จนกลายเป็นประเด็นวุ่นวายบานปลายตามมาครับ